ว้าว ต้องไปโรงพยาบาล ซ่อมบ้านอ่ะ ไอ้เชี่ยบ้านกูไม่หายเลยกูซ่อม2 รอบแล้วเนี่ย แต่ว่าบ้านมันโสโครกมากเลย อ่ะมาลงมาแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนที่เลเดินเข้าใกล้ตึกนั้นเขาก็ได้เห็นเด็กสาวผมสีทองร่างเล็กคนหนึ่ง อายุราว18 ปีกำลังรออยู่ใกล้ประตูโรงพยาบาลที่ทรุดโทรม เมื่อเห็นคุณเธอก็ไม่รอช้าที่เดินเข้ามา เดินต่องๆมาเลย คุณคือเจ้านายใหม่ของฉันสินะ ฉัน เริ่มคิดแล้วว่าจะหนีว่าคุณเนี่ยจะหนีไปซะแล้วในวันแรกที่คุณมาเนี่ยที่เกาะเล็กๆเนี่ย ที่น่ารักของเราเนี่ยนะ ชื่อของฉันคือ มา ไม่มีใครเรียกฉันว่าอะไรเป็นพิเศษหรอกนะแต่ฉันตอบรับชื่อมารีนะ ถ้าฉันอยากจะตอบนะ นายกที่คุยคนนั้นบอกว่าแกชื่อลีใช่ไหมล่ะ อ๋อลุงเราคืออันนั้นเหรอลุงเราคือนายกเหรอ ใช่แล้วฉันชื่อเลยินดีที่รู้จักนะ แป๊บหนึ่ง ใช่แล้วนะฉันชื่อเล ยินดีที่รู้จักนะมารี อย่างที่สองนักเล่นตลกชาติที่แล้วเธอเป็นแมวหรือไงกัน คืออะไรชาติที่แล้วเธอเป็นแมว กอดอกเงียบๆเยือกเย็นเป็นผู้ใหญ่เหรอ ใช่แล้วฉันชื่อเล กอดอกเงียบๆไหมหล่อดิ เดี๋ยวมันต่อยคงว่าไอ้นี่จัดนั่นแหละ แล้วเราเป็นคนเยือกเย็นเหรอ อะไรนะ ไม่มีอะไรหรอก เธอเหมือนแมวเลยไม่ใช่เหมือนแมวจริงนะเอ้ยแต่เธอเหมือนหูเป็นเอวนะเว้ย ถ้าอย่างนั้นยินดีที่ต้อนรับสู่โลกใบเล็กๆของเราแล้วนะ ผมว่าจะประทับใจ ครั้งแรกที่เธอเจอจะประทับใจนะแต่ ถึงแม้โรงพยาบาลนี้จะไม่ดีมากหรอก แก้มาถึงไม่แย่ใช่ไหม ไม่ โรงพยาบาลนี้ไม่ได้แย่ใช่ไหม หน้าเธอคนน่าเชื่อถือเลย ที่นี่เต็มไปด้วยคนแก่มีงานทำเยอะแยะเสมอผมว่าแกจะชอบผู้หญิงสูงวัยนะ ที่ถ้าที่นี่มีแต่ผู้หญิงแก่แล้ว แกมาอยู่ที่นี่ในกลุ่มนี้ได้ยังไงกัน ฉันแก่กว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลยนะ ยิ้มมุมปากด้วยเชียว โอ้โหโอ้โหโอ้ เฮ้ยกูงงละเอาละมันก็ตามนี่คงเป็นเวลากลางวันอยู่เราเลยมีเวลาพอที่จะโยน งานของฉันทั้งหมดให้คุณได้ อะไรนะงาน อะไรนะเอาแล้วตอบถามมา ฉันบอกว่าจะอธิบายว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำยังไงที่นี่หวังว่ามันไม่ได้เป็นงานยากอะไรที่คุณจะทำมัน แล้วก็คุณจะทำทุกอย่างพังแล้วนะ หรืออาจจะไม่ก็ได้ ถึงอย่างนั้นคุณก็ดูมีไฟนะ ดีแล้ววันนี้คงเป็นวันที่ยาวนานแน่นอน ถ้าทุกคนต้องการฉันจะอยู่ใกล้ๆใครสักคนต้องคอยดูแลคุณใช่ไหม คุณหมอ เด็กสาวพลยิ้มจางๆแล้วก็หนีไปในโรงพยาบาล คือเราต้องมาทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง อายุไม่ใช่18หรอ ภารกิจ เราคุยได้แล้วดูเดินดูนาง ไอ้เหี้ย มันโอตาคุเลยไอ้สัตว์ โอตาคุนั่งหน้าคอมอ่ะเคยเห็นไหม แต่เขามาเห็นโอตาคุไหนไอ้เหี้ยก็นั่งอยู่เนี่ย คำถาม ฉันจะเพิ่มกำไรได้ยังไงกับฉันจะลดความเหนื่อยล้าได้ยังไง ภารกิจไม่มี คุยเรื่องเกาะป่า คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับป่าของเราเหรอ ถ้าฉันรู้เนี่ย คุณเองก็อาศัยอยู่ที่นั่นนะ ฉันว่าคุณน่าจะรู้จักมันเยอะกว่าฉันมากเลยล่ะ ลุงมาริโอ ลุงของคุณเนี่ยพูดมากไปหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมอ คนทั้งเมืองซาบซึ้งในตัวเขาแล้วก็เพราะงั้น คุณจึงมีเหตุผลที่จะภูมิใจในตัวเขา หมอคนก่อน <laughs> อยากรู้ไหมว่าหมอคนสุดท้ายของโรงพยาบาลคือใคร ชายคนนั้นมีนิสัยแปลกๆ เขามักพึมพำกับตัวเองเสมอ จินตนาการออกไหม ครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่าฉันน่ะเข้าอยู่กับสาวฉลาม สติของเขาเสียหายไป แล้วอย่างแน่นอน สาวฉลาม สาวฉลาม ใช่ กุละหรือเปล่าวะ ร้านค้าเดียวทั้งเกาะเชื่อไหม ร้านค้ามีร้านเดียวทั้งเกาะเนี่ยเชื่อไหมล่ะ ร้านแล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็แปลกๆน่าขนลุกสุด 100% เลยล่ะ มันก็ไม่มีอะไรถามแล้วมั้ง ห้องแรกเข้าไม่ได้นะผมกดแล้วเข้าไม่ได้ ห้องสอง เริ่มการสอนเหรอ ผมขอไม่แล้วกันนะ เราก็ต้องเสี่ยงดวงนี่วะ งานโอ้เป็นโต๊ะไอ้ที่กูโคตรกลัวเลยเฮีย กูรู้สึกหวั่นไหวหลังเห็นโต๊ะนี้แล้วก็มีงานโอ้ ค่อนข้างยากเลยเนี่ย แล้วก็ใช้ตังค์ โหใช้ตังค์เยอะมาก โอ้โห เราโอ้โหเยอะมากจริง เอางั้นผมขอทำงานแรกก่อนแล้วกัน มีนกพิราบขึ้นมาผมก็ลองกดตรงงานนะ คลิกที่นกพิราบเพื่อ กรอบกอดคนไข้ คุณเติมพลัง แล้วเราก็ได้เงินทีละกี่บาทวะ น่าจะทีละ5 บาทไหมไม่เด่น5 ดอลลาร์ เยอะไหมก็เยอะนะสำหรับ ที่นี่อ่ะ คำถามฉันต้องการกำไรเพิ่ม มีหลายวิธีเลยนะที่คุณจะหากำไรเพิ่มนะแต่ตั้งแต่จ้างพนักงานใหม่มาจนถึงอัปเกรดอุปกรณ์แต่รู้ไหมฮะแต่รู้อะไรไหมวิธีที่มี ประสิทธิภาพที่สุดของการปรับปรุงโรงพยาบาลที่ทรุดโทรมครึ่งๆกลางๆครั้งนี้น่ะ คุณจะเพิ่มค่าสถานะทั้งหมดของคุณได้ในคราวเดียว ไม่เป็นไรเราทำงานแล้ว งั้นผมไป ศาลากลางอุ้ยมืดเลยเหรอ ปิดปรับปรุง ร้านค้า ดื่มเรานอนดีกว่าเนาะ เพราะเราทำงานกวาดบ้านด้วยไงมันเลยเวลาลดเร็ว นี่คือชีวิตใหม่ของฉันสินะ ฉันก็เคยเจอเรื่องแย่ๆกว่านี้มาแล้วแต่ว่าฉันรับมือได้อยู่แล้วล่ะ ไป วันที่3วันใหม่โอกาสใหม่ก่อนอื่นฉันจะเก็บเงินให้ได้นิดหน่อยนะ แล้วค่อยดูว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วน่ะ งานใหม่ก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะ ฉันควรจะหาอะไรกินสักหน่อย โอ้ยอะเราใกล้อดตายแล้วนะ อาหารหาที่ไหน โอ้ยไอ้เหี้ยเวลาเดินแล้วมันเสียเวลาด้วยนะ ชิบหายละ ไอ้เหี้ย80 บาท ไอ้เหี้ยมันกวดตายได้เลยทำงานก่อน โอ้ได้เงินทีละน้อยมาก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกวดตายแป๊บนึงออกก่อน ขอ save ด้วยนะ เออ save วันที่2ดีกว่าเนาะ ช่องนี้เก็บไว้ เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมดแล้วกูออกยังไง อ๋อกดข้างๆออก ออกค่อนข้างยากนะเกมนี้อุ๊ยถังขยะ นักพนัน นายเป็นหมอคนใหม่สินะ คงจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากถึงได้ลงมาลงเอยในที่อับปีขนาดนี้ ที่นี่อับปีวะ ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะเพื่อน คุณไม่ต้องพูดอะไรก็ได้เอา งานสุจริตเดี๋ยวนี้มันไม่พอใช้จ่ายแล้วนะ กฎหมายแถวนี้เนี่ยพูดง่ายก็คือส่วนใหญ่แล้ว ทำเป็นมองไม่เห็นนะ นายกรัฐมนตรีไม่คุมไม่ให้เรื่องราวบานปลายแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะหรอไม่มีใครสนใจหรอก คุณดูเหมือนว่าคนที่พึ่งพาได้นะสนใจได้เงินพิเศษหน่อยไหม ตราบใดที่ฉันยังไม่ขายไว้เพจยังไง ขึ้นอยู่กับข้อตกลงฉันไม่เอา ฉันฟังอยู่โอเคฉันฟังอยู่ผมเอาอันสามเพราะว่ามันน่าจะดีสุดละ เรามีคลับเล็กๆสำหรับขาประจำเท่านั้นน่ะเรานัดเจอกันหลังโรงพยาบาลตอนกลางคืนแล้วก็พูดง่ายๆเลย คือเราช่วยผ่อนเบาภาระให้กันและกันนะ เราเล่นเกมไพ่ท้องถิ่นพวกเขาเรียกว่าป่า เหตุการณ์ง่ายๆก็คือ1 ต่อ 1คือได้ไพ่สองใบแล้วคุณตัดสินใจจะอยู่หรือจะจั่วเพิ่มเพื่อเพิ่มคะแนนของคุณ เป้าหมายของคุณคือเอาชนะคู่ต่อสู้โดยไม่ให้เกินโอ้โหเหมือนพนันปกติเลยอ่ะเหมือนไพ่ปกติเลย ซึ่ง21คืออันที่เยอะสุดใช่ไหมคุณจะได้รับเงิน2เท่าเลยนะทีหลัง หลังจากการกระทำงานยาวนานของคุณเนี่ยผู้คนก็ต้องการผ่อนคลายเพราะงั้นแวะมา ถ้ามีโอกาสแล้วนะ แล้วก็ใช้มาถึง เล่นกับพวกเขาแน่นอน มีข้อจำกัดบางอย่างสำหรับผู้มาใหม่ด้วย คือคุณไม่สามารถเล่นได้หลายมือเกินไปและเดิมพันมากเกินไป แต่ถ้าชนะของคุณได้รับและคะแนนชื่อเสียงของคุณเนี่ยอยู่สูงเท่าไหร่คุณก็จะสามารถพนันได้เท่านั้นนะ นั่นคือทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องรู้ตอนนี้มาหาเราสิ ถ้าคุณคิดว่าคุณโชคดีอ่ะ เป็นการพนันสินะ โอ้เริ่มมาก็มีการพนันด้วยเลยเหรอโอ้โห งั้นเริ่ม30เลยนะ7ไพ่เพิ่ม18พอแล้วมั้ง เสมอ เอาใหม่ กูเป็นผีพนัน อุ้ยเชี่ยอันนี้ผ่านแน่นอน ชนะ แต่มันมีคนโกงอยู่นะ คือเราเซฟไว้แล้วก็ลงพนันให้หมดตัว เอาไม่ได้หรอ มันอ่อนให้เราหรือเปล่า เฮ้ย กูออกแล้วไม่ใช่ละ แล้วมันมา <laughs> มันเลยมาเล่นพนันตรงนี้เหรอ ไอ้เหี้ย ตังกูเท่าเดิมเลยคุณหมอ คือผมก็พยายามทำความเข้าใจอยู่นะ ร้านค้า เฮ้ยอาหารจะหมดแล้วอะ ปิดแล้ว ไอ้เหี้ยปิดแล้ว กูกลับบ้านเลยกูนอนรอความตาย ไอ้เหี้ยกูหิว ฉันควรจะแวะไปหาบ้านลุงบางทีเขาอาจจะมีอะไรให้ฉันก็ได้ และฉันควรจะหาอะไรกินด้วยไม่งั้นฉันคงอดตายแน่ๆ